สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่เคารพรักท่านแล้วก็ FC ตะกร้อนะครับผม ช่วงนี้โควิดเยอะไปไหนมาไหนก็ยากลำบาก วันนี้ทำเมนูกับข้าวครับ ทำกับข้าวกินเองช่วงนี้ไม่ไหว อบไก่ครับผม ไม่ใช่อบไก่บ้านนะครับ อบไก่ตลาด ไปซื้อเครื่องในไปซื้อตับซื้อไตแต่ว่าหมดก่อนฮะได้แต่โครง มานะครับผมเราก็มาตำเครื่องนะครับ แต่ว่าตำเครื่องลงไปเรียบร้อยแล้วครับ จะเป็นพวก อะไรนะจะเป็นตะไคร้ใบมะกรูดข่า แล้วก็ พริกไทยกระเทียมนะครับผม แล้วก็เราเอาลงไปเรียบร้อยแล้วครับเครื่องมันจะเป็นเครื่องเทศคล้ายๆกับ ไข่พะโล้นะฮะแต่อันนี้จะเป็นเครื่องเทศนะฮะ แล้วก็เหลือไม้หอมนะครับ ก็เรามาปรุงรสอีกทีนึงนะครับผมต้องทำกับข้าวกินเองช่วงนี้โควิดเยอะนะครับผม โอเค มาสบายสบายทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้วครับผม <laughs> ไปไหนมาไหน ช่วงนี้โอ้โห ลำบากมากเลยฮะ แถวของสบายสบายก็มีคนติดโควิดเยอะอยู่ครับผม แต่เราก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองไว้ก่อนครับ ตอนนี้เครื่องก็ลงหมดเรียบร้อยนะครับผมพริกแกง นะครับไม่มีเพิ่มคือพริกแกงนะครับ กะเพราขาดไม่ได้ ถ้าคนชอบใบยี่หร่าก็ใส่ใบยี่หร่านะครับ อบไก่บางคนอบไก่ใต้น้ำอันนี้อบไก่ในน้ำ <laughs> แล้วก็ รู้สึกว่าน้ำเยอะเกินไป นะครับผม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาปรุงกันอีกทีนึงครับเผ็ด คนชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะ นี่ออกแดงๆนี่จะเป็นพริกนี่เยอะเยอะครับผม น่าจะเผ็ดอยู่แล้วก็จะเป็น กะเพรานะครับ ตอนนี้ก็เวลาโอ้โห เกือบจะเย็นแล้วแหละฮะ พอดีกินเลยครับ ตอนค่ำตอนเย็นกินได้เลยแล้วตอนเช้าตอนเที่ยงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าน่าจะกินได้หลายครอบครัวเลยครับต้องเทน้ำออกอีกนิดนึงเพราะว่า อันนี้มันอบใต้น้ำ ไม่ใช่นะครับอันนี้อบในน้ำ <laughs> อันนี้ทำแบบสบายๆนะครับแต่ว่าอร่อยไม่ต้องห่วงชัวร์ สุดยอด สุดยอดของความอร่อย เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม ครับผม เดี๋ยวดูกันไปครับผม ว่าวันนี้ โอ้โหกลิ่นเริ่มออกแล้วครับ วันนี้ได้กินแน่นอนครับเดี๋ยวจะชิมให้ดู อร่อยแน่นอนครับกลิ่นหอมออกมาแล้ว ครับผมตอนนี้ก็ สบายสบายก็ใส่เกลือชูรส รสดี ซอสหอยแล้วก็ ซอสฝาเขียวนะครับผมแล้วก็เหลือน้ำตาลนะฮะ เดี๋ยวเราเอาน้ำตาลเอาแล้วก็ปรุงรสนะครับผม ปล่อยให้น้ำแห้งนะฮะแล้วเราก็ค่อยเอากะเพราลงนะครับผม วันนี้กินอยู่ในบ้าน <laughs> สบายสบาย ไปไหนก็ยากลำบากครับผม อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใน YouTube ของสบายสบายช่วงนี้ ยากลำบากจริงๆครับ ไปท่วมหมดเลยตอนนี้โอ้โหใครแข็งแรงก็อยู่ได้ ถ้าเข้าปอดเนี่ยก็เรียบร้อยเลยฮะอย่าลืมนะ FC ตะกร้อแล้วก็กับข้าวอะไรทุกอย่างท่านผู้ชมที่รับชมของสบายสบาย ช่วงนี้ <laughs> เยี่ยมมากเดี๋ยวทำกับข้าวกันครับผม จะชิมให้ดูนะครับ ว่าอร่อยสุดยอดแค่ไหน ครับท่านผู้ชมครับรออีกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้หม้อกำลังเดือดนะครับรอน้ำแห้ง รสชาติโอเค สุดยอด ดูกลิ่นก็รู้นะครับยังไม่ <laughs> ไหลเคยกินหรือว่ายังไม่กินยังนะครับ ตอนนี้ไปกินน้ำก่อน เดี๋ยวรอให้หม้อน้ำมันเดือดน้ำมันแห้ง แล้วเราก็มาชิมให้ดูแล้วก็จะได้จบคลิปอย่าลืมกด subscribe หอมอยู่ใกล้น้ำลายหก <laughs> อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคนที่ สบายๆนะครับผมที่รับชมใน YouTube FC ตะกร้อ แล้วก็ทำกับข้าวหาปูหาปลานะครับช่วงนี้ตะกร้อ สนามปิดเยอะอยู่ช่วงนี้ฮะ ไปไหนมาไหนยากลำบากอยู่ฮะ นะรอให้สุกก่อนนะ ไม่สุกเนี่ย ต้องรอมันสุกเหลืออีกหลายวันเลย <laughs> โอเคครับหนุ่มๆกันนะครับผม เดี๋ยวเราแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาชิมให้ดูนะครับผม อร่อยมากเลยครับ ตอนนี้น้ำใกล้จะแห้งนะครับรออีกนิดครับรอแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะได้ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับผม นี่ครับ ใบกะเพราสีม่วงเนี่ยจะหอมกว่า สี พวกสีเขียวธรรมดานะสีม่วงจะหอม แล้วก็กับใบยี่หร่า นะฮะ แล้วแต่คนชอบนะครับผม รอให้แห้งก่อน สบายสบายเดี๋ยวชิมให้ดู หิวแล้ว อร่อยแน่และแน่นอนครับผม แป๊บหนึ่งครับ โอเคสบายสบายกินง่ายๆ ไม่ต้องออกไปไหน ครับผมตอนนี้น้ำก็ใกล้จะแห้งแล้วนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ ไก่อบใต้น้ำนะครับถ้าอบใต้น้ำจะมีเป็นหม้อนึ่งนะครับแล้วก็วางข้างบนผ้าคลุมไม่หมดอันนี้ไก่อบในน้ำ น้องก็บอกว่าพี่อย่าเอาแห้งนะ ให้ผมในซดน้ำมั่งได้ ก็เลยจัดให้เขา เราก็เหลือแต่ใบกะเพราลงไป นี่นะฮะ ใบกะเพราลงไป แล้วก็รอให้น้ำแห้งอีกสักนิดนึง เดี๋ยวถ้าน้องเขาชอบซดน้ำเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาให้เยอะๆให้ซดแต่น้ำมีตอนอยู่2 ตอน อันนี้ภาษาอีสานฮะรวมกรุงเทพ ก็เรียกชิ้น นี่นะครับ หอมสุดยอดครับ สบายสบายนะโอ้ชอบ เล่นกีฬานะครับทำกับข้าวหาปูหาปลาอย่างเงี้ย ได้เดี๋ยวก็น้องเขา เดี๋ยวกินปลาไหล เดี๋ยวก็ไปหาปลาไหลอีกแล้วโอ้โหเหนื่อยแล้ว ช่วงนี้ไปไหนมาไหนทำอะไรก็ยากครับช่วงนี้โควิดเยอะ ติดกันต่อเนื่องนะครับก็ท่านผู้ชมก็ FC ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม มาชิมดูก่อนนะเอากะเพราลงไปครับ หอม หอมเครื่องเทศ ปากเลย สุดยอดอร่อยครับ จริงๆของก็ดีจริงๆอร่อยสุดยอด
Okay. Yeah.
กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะกินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวเจ้า ส่วนมากคนอีสานจะทำกินอย่างนี้นะ อร่อยสุดยอดครับ หอม หอมเครื่องเทศนะครับผม มาดูครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ น้ำพดเดือดปุ๊บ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 เลย แล้วก็ไอ ความอร่อยไป ออกกระจายหมดเลยนะครับผม หอม สุดยอดครับ ครับท่านผู้ชมมาตอนสุดท้ายจะไปชิมให้ท่านผู้ชม ดูนะครับ สุดยอดนะฮะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันฮะหิวข้าวแล้ว โอ้ อร่อยครับ สุดยอด ฝีมือไม่ตกครับผม ชอบทำกับข้าว ทุกวันนี้คนทำกับข้าวนะส่วนมากจะเป็นผู้ชายนี่เยอะนะผู้หญิงทำกับข้าวนี่น้อย โอ้โหร้อนครับ อันนี้อะไรเอ่ย ไก่ สุดยอดครับ อร่อย อร่อย หาเพิ่มข้างล่าง FP ข้างล่าง บางทีแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามในทำกับข้าวหรือหาปูหาปลาครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมบอกต่อกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งดังติ้งด้วยนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม แซ่บๆครับผมอร่อยอร่อยสวัสดีครับ